มันเป็นยังไง ฟันหลุด
Joo.
เอ้ยไหนดูฟันที่ลูก ยิ้มให้สวยๆไหนอะ โอ้ย ฟันหลุดแล้ว
Mähän me voidaan laittaa sinne vesipulloon kalaa.
ไปค่ะทุกคนไปเก็บเห็ดกันนะคะ เด็กๆเข้าป่ากัน ไปเดินเตลิดแล้วมา อุ้ย อ่ะน้องตุลีเอามีดมาลูกอ่ะ เก็บเลยค่ะ
Mä otan itse suoraan.
เก็บสวยๆให้เรากับโยเซฟินะ Juu, sä voikin ottaa joo sillä วางเบาๆลูกวางเบาๆวางเบาๆ Ei se haittaa, me voi pestä. Otetaan kaikki, juu, sillä no niin. โอ้ย
Oh,
เสียดายเห็ดอะ
iso.
อยากให้เด็กๆเขามีประสบการณ์ในการเก็บนะคะทุกคน เก็บทีละ yksi ลูก yksi ja kaunis pitää tulla เนี่ย
Mun on tullut kauniiksi.
Joo เก็บสวยๆเก็บให้หมด yksi Kerran yksi ลูก
Oh.
No niin.
Mikä tämä on?
Joo.
Ah, se on mikki, mutta mä otan sen.
No niin. No niin. Ota kaikki. อย่าเหยียบเด้อโยเซฟินะเอาละเหยียบลูก Tuohon vielä. โอเค
Mitä tällä on?
โอ้ยเห็ดเกลื่อนเลยทุกคนเอ้ย
No kyllä sitä voi vielä syödä.
เนาะ เกลื่อนเลยปีนี้เนี่ย เกลื่อนเลยค่ะ เดินไปทางไหนก็เจอแต่เห็ด แต่เขาก็ขายได้นะบางคนโพสต์ขาย
Mä kaksi on yhdessä, en tiedä miksi.
โพสต์ขายได้นะคะ ยังมีคนซื้ออยู่คนที่เขา ชอบกินเห็ดแล้วเขาไม่อยากเก็บเห็ดเองเนาะ เขาก็จะซื้อดีกว่า เพราะว่าการมาเก็บ เขาก็ไม่ค่อยได้เดินป่า เขาก็ไม่รู้ว่าป่ามันต้องหาเห็ดตรงไหนอะไรเงี้ยเขาเลยแบบซื้อเอาดีกว่า แป๊บเดียวเต็มตะกร้าแล้วค่ะ อันนี้เอาตะกร้าน้อยๆมาเก็บด้วยเนาะ หมดหรือยัง Onko vielä?
Oh.
Onko Josefina jotain kutittaa jalkaa เหรอลูก
Mä löysin yhden, mutta se meni vähän rikki. No ei mitään, ei se mitään. Mä menen
Haluanko mennä katsoa mustikkaa, mutta se vaan.
Onko se kypsä?
Joo.
Me mennään kattoo tänne.
ไป บอกให้เด็กๆเดินไปดู
Tässä on vähän
บลูเบอร์รี่แล้วค่ะ เก็บดีๆเด้อ ไปเก็บตรงนู้นที่แม่เห็นเมื่อกี้ <laughs> เก็บดีๆเด้อลูกเอ้ย โอ้ย บางทีมันก็เยอะแล้วมันก็กินไม่ทันนะคะ แล้วบางที เอาไปให้แม่ย่านะ แม่ย่าเขาก็กินนิดเดียวนะคะ คนที่นี่เขาจะเอามาผัดเนยกิน เขาบอกมันจะหอม โอ้ยขอบคุณค่ะ เพื่อนตุลี่เอามาเห็ดมาวางแล้ว อยู่บ้านก็ดูแต่โทรศัพท์นะคะ เพราะว่าเด็กๆช่วงนี้มันปิดเทอมเนาะ แล้วแม่ก็ไปทำงานบางทีเราก็ ห้ามเขาไม่ได้ที่จะไม่ให้ดูโทรศัพท์ทุกคน เนื่องจาก คือเขาก็เด็กอะทุกคน เขาจะทำอะไรเนาะเขาอยู่ที่บ้าน บางทีเวลาเราบอกว่าให้พักให้อะไรบ้างเขาก็พักนะคะ เขาก็หาอะไรเล่นก็แก๊กๆอะ แต่คือเราก็ต้องหาเวลาว่างให้ลูกจริงๆ แล้วก็พาลูกๆออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะ ลูกๆบ้านไหนไม่ติดโทรศัพท์นี่ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ แต่สำหรับน้องตูลี่นี่ก็คือ กดติดนะทุกคนดูแล้วก็เล่นกัน ไปอีกละ ไปเจออีกละตรงนั้น พอดีเลยเก็บเห็ดเสร็จแล้วก็ไปกินไส้กรอกต่อ เนี่ยค่ะทุกคน สงสัย คลิปนี้ก็คงจะตัดให้มันเป็น คลิปเก็บเห็ดไปนะคะ เนื่องจาก ความยาวอาจจะยาวไป ทีนี้เนี่ย เห็ดปีนี้ถือว่าขึ้นเร็วนะคะ ขึ้นเร็ว สาเหตุเนื่องจากฟินแลนด์ฝนตก ปีนี้ฝนตกดี แล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ฝนตกดีแบบนี้เนี่ยบลูเบอร์รี่ ขอให้บลูเบอร์รี่ดก เป็นยังไงล่ะลูก แล้วขาเห็ดคือใหญ่มาก ดู
Me löydettiin mustikoita.
ตุมๆ มีไหมคะ มี mustikoita ไหม สุกหรือยัง ตู ลี่
Hei, me voi etsitään keppi. Mä löysin jo mun kepin.
โอเค โยเอาตะเก็บปีไปแล้วจะได้เอาไปไอเสียบ ไส้กรอกปิ้งไปลูกไป
Etsi keppi täällä on hyvin.
ดูเด็กๆค่ะทุกคน
Ei tollais.
พากันใส่ขาสั้นมาโอ้ยวันนี้แดด
Mä voin etsiä sulla ei haittaa.
ไหนตรงนั้นไปเก็บเห็ดมาหรือเปล่าตรงนั้นเมื่อกี้น่ะ หนูได้ไปเก็บเห็ดมาไหมตรงนั้นเมื่อกี้ แดดก็เสียนี่ เดี๋ยว
Tämä pitää vaan vähän rikkoa tällä. Ai, se tuli liian lyhkäiseksi.
แม่ย่าบอกว่าวันหลังเธอก็เอามีดไปด้วยนะ
En mä tiedä mitä täällä oikein.
จะ ได้แบบตัดไปแล้วก็จะได้ เก็บไปแล้วก็จะได้ตัดขาไปด้วย
Rikotaan nämä oksat.
มันจะได้ไม่สกปรกแม่ย่าบอกนะคะ แต่ ต้องแม่ย่าต้องมาดู สถานการณ์จริงนะคะ
No saatta sitten.
ว่าเห็ดมันเยอะมาก ถ้าเก็บไปด้วยตัดไปด้วยนี่ก็ นู่นเลยค่ะ ทุกคนมืดกว่าจะถึงบ้านนะคะ เพราะเห็ดมันเยอะเนาะ นี่ค่ะ แป๊บเดียวได้เต็มตะกร้าเดี๋ยวไปเอาตรงนู้นต่อ เอาตรงนี้ก่อน เมื่อกี้เราเห็นเราจองไว้ คือในจุดที่ลงคลิปสั้นไว้เมื่อคลิปที่แล้วเด้อทุกคน นั่นก็ถ่ายไว้ยังไม่ได้ไปเก็บนะคะ <laughs> มันเยอะเกินไป ที่จริงเราอยากเก็บแล้วอยากโพสต์ขายแหละ อยากมีรายได้แหละ สัก 10-20 ก็ยังดี ที่จริงมันเยอะเกินไป มันต้องแบบเอาพี่เพลงไปเก็บด้วย นั่งเก็บนั่งถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยทุกคนป่าฟินแลนด์ เนี่ยค่ะ เต็มตะกร้าเลย